แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่พาช็อปลูกพาชิม อาจจะเห็นว่าทำไมแม่บีถึงใส่แมสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่บีอยู่ในช่วงกักตัวนะคะ เมื่อกี้ลองเปิดแมส เมื่อกี้ลองถอดแมสออกดูแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรอยแมสนะคะ ก็เลยไม่สามารถจะถอดแล้วพูดได้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่ทราบกันก็คือฤดูนี้เป็นฤดูกาลของเจ้าลูกหนามเนาะ เจ้าทุเรียนนั่นเอง เป็นราชาของผลไม้ ฉะนั้น หากย้อนไปดูนะคะ แม่บีก็ได้ทำคลิปปอกทุเรียนไว้ หรือว่าพาไปดูทุเรียนไร้หนามนะคะ แล้วก็มีแบบชิมเจ้าทุเรียนหลงลับแลนะคะ ก็ฝากให้คนไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ แม่บีก็จะมาพิสูจน์ว่า ทุเรียนราดำนั้น แต่ ที่เขาเลื่องลือว่ามันอร่อยเนื้อดีนั้น มันจะสมกับคำล่ำลือหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวนะคะ แม่บีจะได้ทำการปอกก็ชิมเจ้าทุเรียนราดำ ขออนุญาตไปปอกก่อนนะคะทุกคน
Hour later.
นี่นะคะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเนื้อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โห เป็นไงทุกคน นี่นะ ทุเรียนลาดำ อันนี้เป็นหมอนทองเนาะ แบบ หวานมันมากอะ แต่ก็ ถ้าให้เทียบนะ ก็คือรสชาติเหมือนหมอนทองทั่วไป แต่ว่ามันไม่เสียสักพูเลยนะคะ ที่เห็นลาดำเมื่อกี้เนาะ นี่ทุกคนดูเม็ด นี่ เป็นไง เม็ดเล็กลีบมากเลยอะ อันนี้ก็คือสุกแบบเยอะแล้วนะ ดู สุกแบบเยอะแล้วค่ะ อนุญาตไปกินทุเรียนกันต่อนะคะ
A few moments later.
และนี่นะคะทุกคน ก็คือทุเรียนเม็ดในยายปางนะคะ เมื่อกี้แม่บี ได้สามเหลี่ยมดูแล้วนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึง คือมันเหลืองแล้วมันสุกแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวแม่บีจะทำการ แกะทุเรียนเลยแล้วกันนะคะ พันธุ์นี้แม่บียังไม่เคยกินเนาะก็เลยเอฟมาลองดูว่าจะแตกต่างจากพันธุ์อื่นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองปอกทุเรียนกันเลยนะคะ ปริง นะคะ และนี่นะคะทุกคนก็คือ เม็ดในยายปางค่ะ อันนี้แข็งสุด อันนี้นิ่มนิดนึง แล้วก็อันนี้แข็งนะคะ เฮ้ย ดูเปลือกมันสิคะทุกคน บางมาก แต่ถ้ารสชาติอร่อยก็ให้อภัยนะ เพราะว่าหนามแหลมมากนะคะทุกคนนี่ ได้แผลมาแล้วหนึ่ง จากหนามนั่นเอง เพราะว่าใส่ถุงมือก็ไม่ถนัดนะคะ งานนี้โทษใครไม่ได้เลย เป็นยังไงนั้นมาชิมกันเลยจ้า นี่คือทุเรียน เม็ดในยายปางนะคะ เม็ดเล็กมาก ชิมก่อน เนื้อเขานะ ครีมมี่ แต่ยังไม่เท่าหลินนะคะ ที่แม่บีเคยกินก็คือหลินของลับแลของอุตรดิตถ์เนาะ เนื้อจะครีมมี่แล้วก็เม็ดเล็กกว่านี้ แต่ว่า รสชาติก็คล้ายๆกันครีมมี่แต่ว่าไม่ได้หวานมากเนาะ มันเป็นทุเรียนที่เป็นพันธุ์หายากพันธุ์โบราณนะคะแม่บีก็เลยแบบ ลองกินสักครั้งหนึ่งในชีวิตละกันเพราะเราสาวกทุเรียนนะคะ กินมาหลายพันธุ์แล้วแต่พันธุ์นี้ยังไม่เคยลองก็เลย CF มาลองดูสำหรับถ้าใครที่แบบ ชอบทุเรียนที่กลิ่นไม่ค่อยแรงแล้วก็ เส้นใยไม่ค่อยเยอะนะคะ แนะนำอันดับหนึ่งคือสำหรับแม่บีคือหลินลับแลนะคะ อันดับสองก็คือเม็ดในยายปาง ถ้าใครอยากให้แม่บีชิมทุเรียนพันธุ์ไหนอีกนั้นที่ว่าอร่อยแล้วก็เด็ด คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่บีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย